ก็คือหกครับ ขอเปลี่ยนเป็น log สาม คูณด้วยสองนั่นเองครับก็คือหกเท่ากับสามคูณสองนะครับเราใช้เปลี่ยนเลยครับ ต่อไปเท่ากับต่อครับ ต่อไปก็เราก็ log ของผลคูณก็คือผลบวกของ log นั่นเองนะครับ ส่วนฐานเป็นสามก็ส่วนด้วย log สามได้เลยนะครับทั้งหมดส่วนด้วย log สามครับ ดูครับตรงนี้ครับ ทั้งหมดส่วนด้วย log สามครับ นะครับรวมเปลี่ยนเป็น log สามได้เลยครับต่อไปครับข้างบนครับก็คือ log ของผลคูณก็คือผลบวกของ log นั่นเองนะครับก็คือ log สาม ฐานสิบนะครับเปลี่ยนเป็นฐานสิบแล้วนะครับบวกด้วย log สองฐานสิบนั่นเองครับได้แล้วนะครับต่อไปครับดูต่อครับ log สามส่วน log สามได้เท่าไหร่ครับนี่ครับตอบหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็มาบวกต่อครับ จะได้เท่าไหร่ครับ จะได้เท่ากับหนึ่งบวกอะไรครับหนึ่งบวกกับ log สองนะครับ ส่วนอะไรครับส่วนด้วย log สามนั่นเอง นะครับส่วนด้วย log สามนั่นเองใช่ไหมครับ อ่ะต่อไปทำต่อครับ ต่อไปครับ ทีนี้ครับเราจะต้องเปิดได้แล้วครับว่า log สองฐานสิบกับ log สามฐานสิบนะครับ log สองฐานสิบและ log สามฐานสิบครับ log สองฐานสิบและ log สามฐานสิบครับ เปิดยังไงครับนะครับ เปิดยังไงอ่ะลองดูวิธีเปิดครับนี่คือสองใช่ไหมครับสองนะทีนี้นี่คือ log ของ สองจุดศูนย์ นะครับ log นี่คือ log สองจุดศูนย์ นะครับก็คือ log ของอะไรครับ นี่คือ log ของ สองจุดศูนย์ ก็คือ log สองนั่นเองฐานสิบนะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ สามศูนย์หนึ่งศูนย์มันก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ได้คำตอบแล้วครับเอาไปใส่เลยครับเปิดตาราง log ได้แล้วว่า log สองเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ แทนค่าไปเลยครับตรงนี้ครับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ ได้เลยครับต่อไปครับไปเปิด log สามอีกทีครับ ต่อไปเปิดตาราง log อีกครับดูครับดูครับ log เท่าไหร่ครับนี่คือสามใช่ไหมครับ นี่คืออะไรครับนี่คือ log สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับนี่คือ log สามจุดศูนย์ นะครับ log n นะครับ log n ก็คือ log อะไรครับ log n ก็คือ log อะไรฮะ ก็คือ log ของ สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ log ของ สามจุดศูนย์ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับก็เท่ากับสี่เท่าไหร่นะสี่ เจ็ดเจ็ดหนึ่งนั่นเองนะครับสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหรือ ก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นั่นเองครับคำเต็มครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง แทนค่าได้เลยครับได้เลยครับเท่าไหร่นะ ศูนย์จุด สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นั่นเอง ต่อไปทำต่อครับต่อไปทำต่อครับ แทนค่าครับได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งครับบวกเท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดเท่าไหร่นะศูนย์จุดนะครับ หกเจ็ดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็ตอบเท่าไหร่ครับ คำตอบทั้งหมดของข้อที่หนึ่งก็ตอบ หนึ่งจุดหกเจ็ด เป็นคำตอบสุดท้ายนั่นเองนะครับตอบครับ จบครับต่อไปข้อสองครับต่อไปข้อสองครับลบแปดฐานห้านะครับลบแปดฐานห้าได้เลยครับ เราก็เปลี่ยนเป็นลบแปดฐานสิบส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยลบห้าฐานสิบนั่นเองนะครับส่วนด้วยลบห้าฐานสิบนั่นเองนะครับอ่ะทำต่อนะครับเราก็สามารถที่จะไปเปิดล็อกแปดกับล็อกห้าได้นะครับหรือ
ครับแก้ไขนิดเดียวครับ
หรือหรือจะแปลงจากแปดเป็น
แต่เราจะทำเฉลย ทั้งหมดนะครับ
สองกำลังสามก่อนก็ยังได้ครับอ่ะลองดูครับลองแปลงแปดเป็น
ของข้อที่หกครับ ทำเฉพาะข้อหกครับเริ่มครับ ห้าร้อยหกสิบเก้าเราจะเปลี่ยนเป็นห้าร้อย
สองยกกำลังสามดูครับ แต่ถ้าเราไปเปิดล็อกแปดฐานสิบได้เลยนะ
หกสิบเก้านะครับเราจะเปลี่ยนเป็น
นะครับ แต่เราสามารถที่จะ
ห้าจุดหกเก้า คูณสิบกำลังสองครับล็อกเหมือนเดิมครับนี่คือล็อกฐาน e ใช่ไหมครับต่อไปครับ
แต่งเติมหรือดัดแปลง ล็อกแปดให้เป็นล็อกสองยกกำลังสามครับ
เราก็ เปลี่ยนใหม่ครับ
ดูนะครับ
เปลี่ยนฐานล็อกครับ
ล็อกห้าเหมือนเดิมนะครับ
เปลี่ยน เป็นล็อกฐานสิบนะครับ
ไปครับเลขชี้กำลังสามครับตรงนี้เลขชี้กำลังครับสามารถ
นะครับต่อไปครับทำเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ
มาไว้ข้างหน้าได้เลยครับ
ต่อครับ ต่อไปครับ คลิปที่แล้วเราแก้ไขตรงนี้ครับ
ไปทำต่อครับ ครับสามก็ มาไว้ข้างหน้าได้เลยครับ
ต่อไปเปิดตารางล็อก ห้าจุดหกเก้าครับ
นะครับสามมาไว้ข้างหน้าได้เลยครับ
ได้ครับ ศูนย์จุดเจ็ด
ส่วนล็อกสองก็เหมือนเดิมครับ
ห้าหนึ่ง ครับ
แล้วล็อกห้าก็เหมือนเดิมครับทีนี้เราก็ไปเปลี่ยนเปิดตารางล็อกห้าครับว่าล็อกห้าเปิดตารางแล้วได้เท่าไหร่ครับได้แล้วครับเปิดตารางล็อกห้าครับ
ขอโทษ ได้ครับศูนย์จุดเจ็ดห้าหนึ่ง ครับ ล็อกสิบนะครับ เท่ากับหนึ่งนะครับ ข้างบนก็จะกลายเป็นสองจุดเท่าไหร่ครับสองจุดเจ็ดห้าหนึ่งนั่นเอง
นี่คือ n เท่ากับห้าใช่ไหมครับ นี่ก็คือ ล็อก ห้าจุดศูนย์นั่นเองนะครับนี่คือเก้าศูนย์นั่นก็คือศูนย์จุดหกเก้าเก้าศูนย์นั่นเองครับนะครับแทนค่าครับ
ต่อไปครับคำตอบครับตอบครับหกจุดครับหกจุดสามครับ ตอบ หกจุดสาม ตัวนี้นะครับ คลิปนี้เป็นการแก้ไขคลิปที่
ศูนย์จุดหกเก้าเก้าศูนย์ ครับ เปิดตารางล็อกสองอีกครับ ดูครับไปไปเปิดตารางล็อกสองครับ ล็อกสองเท่ากับศูนย์จุดเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นั่นเองครับต่อไป หาคำตอบครับหาผลหารด้วยครับ แล้วก็ผลคูณครับ คำตอบครับ หนึ่งจุดสองเก้า ครับ ตอบครับต่อไปเป็นข้อที่สามข้อต่อไปครับต่อไปครับ เราก็จะทำเป็นยี่สิบเจ็ดคืออะไรครับยี่สิบเจ็ดก็คือสามยกกำลังสามนั่นเองครับ นะครับ ต่อไปครับส่วนด้วยอะไรครับสิบครับนะครับได้แล้วครับลบหก สามสิบครับต่อไปครับเราก็ไปเปิดตารางได้เลยครับทำต่อไปครับก็คือ จากหกก็คือสามคูณสองใช่ไหมครับต่อไปเราก็เปลี่ยนจากล็อกหกเป็นล็อกของสามคูณสอง จากสามคูณสองครับเราก็ เป็นล็อกของผลบวกนั่นเองก่อนอื่นครับเรามาดูเลขชี้กำลังก่อนครับ นะครับ นะครับได้แล้วครับต่อไปครับล็อกหกมันก็คืออะไรครับก็คือล็อกของสามบวกด้วยล็อกของเท่าไหร่ครับล็อกของสองนั่นเองครับ นะครับ ล็อกของสามบวกอะไรครับบวกด้วยล็อกของสองนั่นเองครับ ต่อไปทำต่อครับล็อกสามกับล็อกสองครับคำตอบคือเราจำได้ครับล็อกสามเท่าไหร่ครับ สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ ต่อไปล็อกสองไปเปิดดูอีกครับล็อกสองครับล็อกสองก็จำได้ล็อกสองจำได้ไหมครับล็อกสองก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นั่นเองครับได้แล้วครับ หนึ่งจุด แปดสาม ครับต่อไปข้อที่สี่ต่อไปครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ เอานะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า หกสองห้ามันก็คืออะไรครับ หกสองห้ามันก็คือห้ายกกำลังสี่นั่นเองนะครับต่อไปเราทำต่อเลยครับห้ายกกำลังสี่นะครับก็คือล็อกห้ายกกำลังสี่ส่วนด้วยล็อกสี่นะครับทั้งหมดคือฐานสิบนะครับเปลี่ยนเป็นฐานสิบนะครับ เอาครับต่อไปครับลองดูสังเกตที่เลขชี้กำลังคือสี่ครับ สามารถตอบมาไว้ข้างหน้าได้ ต่อไปก็ไปเปิดตารางของล็อกห้านั่นเองนะครับ ทีนี้ครับ เราอาจจะไม่ต้องเปิดตารางล็อกห้าก็ได้แต่เรามีวิธีครับลองดูครับลองดูในกระดาษทดนะครับสำหรับเด็กนักเรียนหรือนักเรียนที่ไม่ค่อยมั่นใจนะครับอ่าลองดูในกระดาษทดครับ นะครับลองดูครับ ลองดูครับจากในกระดาษทดครับล็อกห้าเท่ากับล็อกด้วยล็อกของสิบส่วนสองนั่นเองนะครับทีนี้ล็อกของสิบส่วนสองก็คือล็อกสิบลบด้วยล็อกสองทั้งหมดฐานสิบนั่นเองครับล็อกสิบล็อกสิบลบด้วยล็อกสองนั่นเองนะครับ ได้แล้วครับล็อกห้าก็คือล็อกสิบส่วนสองเท่ากับล็อกสิบลบด้วยล็อกสองทีนี้ล็อกสิบก็คืออะไรล็อกสิบเท่ากับหนึ่งล็อกสองคืออะไรล็อกสองเมื่อกี้ตอบศูนย์จุดเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นั่นเองเมื่อกี้เปิดตารางได้ดังนั้นอะไรครับหก เก้า เก้า ศูนย์นั่นเองนะครับนะครับทีนี้เราก็ไม่ต้องเปิดตารางก็ได้นะครับแต่อาศัยตรงนี้นะครับเปิดตารางเฉพาะล็อกสองเท่านั้นก็พอนะครับอ่ะดูต่อเลยครับดังนั้นครับ ล็อกห้าได้เท่าไหร่ครับล็อกห้าก็คือ หกเก้าเก้าศูนย์นั่นเอง ได้แล้วครับ ศูนย์จุดหกเก้าเก้าศูนย์ ต่อไปล็อกสี่ครับล็อกสี่ก็เหมือนกันครับล็อกสี่ก็คือ ล็อกของสองกำลังสองดังนั้นเอาสองออกมาเหมือนเดิมครับก็คือสองคูณอะไรครับสองจุดคูณอะไรสองก็คูณด้วยสามศูนย์หนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับก็คือล็อกสองนั่นเองก็คือศูนย์จุดเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นั่นเองคำตอบครับตอบ สี่จุดหก ครับ ไปทำข้อห้า ต่อไปครับต่อไปข้อที่ห้าครับแปดฐานสิบนั่นเองครับต่อไปเราก็จะได้ไม่ต้องพูดฐานสิบแล้วนะครับก็คือบอกเป็นล็อกไปเลยนะครับล็อก สี่จุดห้าสอง ส่วนด้วยล็อกแปดครับดูต่อไปครับล็อกแปดทำยังไงครับล็อกแปดก็คือสองกำลังสามนั่นเองนะครับ แปดก็คือสองกำลังสามก็ตอบสองมาตอบสามมาข้างหน้านะครับก็กลายเป็นสามคูณอะไรครับสามคูณด้วยล็อกสองล็อกสองเมื่อกี้ได้คำตอบเท่าไหร่ครับล็อกสองเมื่อกี้ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ทีนี้ไปเปิดตารางของล็อก สี่จุดห้าสอง ฐานสิบ ห้าสองนะครับนะครับ สี่จุดห้าสอง ได้เท่าไหร่ครับนี่คือล็อก สี่จุดห้าสอง นั่นเองครับล็อก สี่จุดห้าสอง ล็อก สี่จุดห้าสอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหกห้าห้าหนึ่ง นั่นเองครับ ศูนย์จุดหกห้าห้าหนึ่ง ครับ ศูนย์จุดหกห้าห้าหนึ่ง นั่นเองนะครับ ศูนย์จุดหกห้าหนึ่ง อ่ะต่อไปครับโอเคครับ ศูนย์จุดหกห้าห้าหนึ่ง ครับ ต่อไปครับได้คำตอบแล้วครับ คำตอบได้เท่าไหร่ครับ คำตอบก็ตอบ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นั่นเองครับ ตอบ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ครับต่อไปทำข้อที่หกต่อไปครับ
ครับก่อนขึ้นขึ้นข้อที่หกนะครับเราก็จะมาดูเรื่องล็อกฐาน e นะครับ หรือล็อกการิทึมแบบเนเปียครับ นะครับเราก็จะมีค่า e ครับ นะครับล็อกของค่า e ครับ มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม นะครับโดยที่ค่า e มีค่าประมาณอีกครับ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด นะครับ นะครับต่อไปเราก็มาดูข้อที่หกครับ ล็อกธรรมชาติของฐาน e ของห้าร้อยหกสิบเก้าครับ แล้วก็จะแยกออกมาเป็น ห้าจุดหกเก้า คูณสิบกำลังสองนะครับ นะครับแล้วก็จะทำได้ต่อไปนะครับ แล้วก็จะแตกออกมาแล้วต่อไปก็เป็นล็อกฐานสิบนะครับ นะครับ ล็อกฐาน e ก็ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม ตอบ สองมาไว้ข้างหน้าก็กลายเป็น สองนะครับ สองฐานเอ่อล็อกสิบครับต่อไปล็อกของ ห้าจุดหกเก้า ครับ ห้าจุดหกเก้า ได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้าห้าหนึ่ง ครับ นะครับ ข้างบนก็จะกลายเป็น สองจุดเจ็ดห้าห้าหนึ่ง ครับ หารด้วย ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม คำตอบที่ได้คือ หกจุดสาม นั่นเองครับเป็นคำตอบของข้อที่หกครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ แปดร้อยสิบสองครับ แล้วก็จะแตกเป็นล็อกฐานสิบนะครับ แปดร้อยสิบสองเราก็จะแตกเป็น แปดจุด หนึ่งสอง คูณสิบกำลังสองนั่นเองครับข้างล่างก็ล็อกฐาน e ก็ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม ครับ นะครับล็อก สิบกำลังสองก็กลายเป็นสองล็อกสิบนั่นเองครับ ก็มาบวกกับล็อกของ แปดจุดหนึ่งสอง เปิดค่าล็อกแล้วเปิดตารางล็อกแล้วก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เก้าหก นั่นเองนะครับ ก็จะข้างบนก็จะกลายเป็น สองจุดเก้าศูนย์เก้าหก หารด้วย ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม คำตอบที่ได้คือ หกจุดเจ็ด นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ แปดครับ เหมือนเดิมครับ ล็อกฐาน e ของสามสิบสามครับ เราก็จะแตกเป็น สามจุดสามสาม นั่นเองครับ สามจุดสาม นะครับคูณด้วยสิบกำลังหนึ่งนั่นเองครับ ล็อก สามจุดสาม บวกด้วยล็อก ฐานสิบนั่นเองครับล็อกสิบฐานสิบนะครับ เหมือนเดิมครับล็อกสิบก็ได้เท่ากับหนึ่งครับล็อกสอง สามจุดหนึ่ง สามจุดสามก็ได้เปิดตารางแล้วได้ ศูนย์จุดห้ หนึ่งแปดห้า บวกหนึ่งก็กลายเป็น หนึ่งจุดห้าหนึ่ง แปดห้า ส่วน สี่สามสี่สาม ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม ก็กลายเป็น สามจุดห้า นั่นเองครับ นะครับ มาถึงช่วงนี้ก็เราก็จะสามารถทำได้เร็วมากขึ้นนะครับ ต่อไปข้อต่อไปครับ นะครับ ข้อที่เก้า หกจุดแปดแปด เปิดตารางล็อกแล้วก็จะได้เป็น ศูนย์จุด แปดสามเจ็ดหก หารด้วย ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม คำตอบ หนึ่งจุดเก้า ต่อไปข้อที่สิบครับ ข้อนี้ทำต่อเองได้เลยนะครับ